การปรับตะเข็บเล็ก หรือโพ้งริมถี่หรือที่เรียกกันว่าโอลีน นะครับก็จะทำง่ายๆก็เหมือนกับตะเข็บ ใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ เราจะต้องมีแป้น ที่มันเป็นลิ้นเล็กๆจะถูกแต่งขึ้นมาจากแป้นเดิม ของมันนะครับไปซื้อมาเผื่อไว้สักอันหนึ่งเผื่อที่ท่านใดอยากจะทำนะครับก็ต้องมี เปิดฝาออกไขแป้น ตัวเดิม ออก มันจะเป็นแป้น เล็กๆซึ่งจะถูกแต่งขึ้นมาโดยแป้นตัวเดิมของมันแล้วก็ซื้อมาไว้สักอันหนึ่งแล้วก็มาแต่ง แล้วก็ใส่แทน ตัวเดิมลงไป การทำ โอลีน ริมเล็ก ก็จะใช้เข็ม ฝั่งขวามือเล่มเดียวนะครับก็ต้องถอดฝั่งซ้ายมือออก แล้วก็ปรับตะเข็บ ให้เล็กลง ให้เล็กสุดเลยนะครับ จะเห็นใบมีด บนกับใบมีดล่าง จุดนี้นะครับ คือเราจะต้องทำให้มันเล็กที่สุด เท่าที่จะเล็กได้ถ้าเราจะเอาเล็ก ถ้าเราจะปรับริมถี่ให้เป็นตะเข็บเล็กๆ เวลาเราปรับนะครับใบมีดกับ ลิ้นแป้นเนี่ยมันจะต้องตรงกันนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นตะเข็บใหญ่ๆออกมานี่ ผ้ามันจะล้ม มันจะห่อเลย แล้วก็ขยับ ใบมีดบนตาม เห็นไหมครับเอามาให้มันขบกันหมุนจักรลงให้สุดก่อนนะครับหมุนใบมีดลงให้สุดก่อนแล้วค่อยดันมานะครับดันมาให้มันชิดกันแล้วก็ล็อก แล้วก็มาปรับ ชุดนี้อีกทีคือน็อตตัวนี้แล้วก็ดันใบมีดออก สักเล็กน้อยแล้วก็ล็อก แล้วก็ลอง เราก็จะได้ตะเข็บเล็กที่มันเล็ก นะครับถ้าได้ไม่สวยเราก็ต้องทำการปรับได้อีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการปรับ ที่ห่าง อยากได้ถี่ก็ปรับถี่อยากได้ห่างก็ปรับห่าง นี่ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการปรับได้ กับปรับ ใส่ชิ้นงาน อีกทีหนึ่งนะครับ